สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand ทุกท่านครับวันนี้ครับผมพาทุกผู้ชมมาชมรถยนต์ตัวนี้ครับนี่คือ Mini Ice Blue Edition นะครับซึ่งทาง Mini เนี่ยเปิดตัวมาในวาระที่ฉลองครบรอบ 60 ปีในสีพิเศษสีนี้นะสีนี้มันเป็นสีฟ้าลูกกวาดเลยนะครับบอกให้เลยครับว่ามันมีแค่ 20 คันในประเทศไทยเท่านั้นและขายผ่านออนไลน์เท่านั้นนะครับผ่าน www.mini.co.th เท่านั้นนะครับใครจะซื้อเจ้ารถคันนี้ออนไลน์เท่านั้นไม่มีขายในโชว์รูมเดินเข้าไปมีโชว์แต่ไม่ขายนะครับขายผ่านออนไลน์เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้ามินิตัวนี้นะครับ MINI Ice Blue คันนี้นะครับมันมีจุดเด่นอย่างไรและน่าสนใจอย่างไรทำไมมันมีอยู่แค่ 20 คันนี้นะครับตัวที่อยู่ด้านข้างผมเนี่ยครับเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น 5 ประตูนะครับเขามีให้ทั้งรุ่น 5 ประตูและรุ่น 3 ประตูรุ่นแฮชเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกับคุณปรีชานะครับซึ่งเป็นผู้จัดการมินิประเทศไทยให้มาเล่ารายละเอียดของเจ้าตัว Mini Ice Blue Edition ตัวนี้นะครับว่ามีจุดเด่นอย่างไรและเขาขายราคาเท่าไหร่ครับครับสวัสดีครับพี่ปรีชาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเต้ยสวัสดีครับแฟนๆครับ
ตัวนี้ขาย 20 คันเท่านั้นในเมืองไทย
ครับ ครับ
ไม่มีมากกว่านี้แล้ว
ถามก่อนสวยไหม
สวยมาก
Limited Edition โดยความพิเศษของ Ice Blue Edition นะครับ เราเลยนำมาจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ
Ice Blue Edition ทำไมต้องเป็นสีนี้ครับพี่
ทำไมต้องเป็นสีนี้นะครับ เพราะจริงๆเนี่ยมันเป็นหนึ่งในความ heritage หรือมันโชว์ถึงความเป็นพาสเทล คือแบบว่าสีแนวนี้กำลังมา
พาสเทลเนี่ยนะ
สีพาสเทลแบบนี้เลยนะครับ
โอเค
แต่ยังคงความสดใสตัดด้วย Solaris Orange นะครับ
สีนี้ก็เป็นแบบใหม่ของเจ้ามินิ
สีแนวใหม่ ใช่ ซึ่งเราเปิดตัวตอน F56 LCI เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มาด้วยหูช้างที่เป็นสีส้ม
นี่ด้วย
Solaris Orange
คือความเด่นของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ที่เป็นเอกลักษณ์ที่บอกว่า 20 คันนี้ใครพลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับด้วยความที่มันเป็น
ครับ
limited เนี่ย เรานอกจากความ limited เรายังใส่ John Cooper Works Package เข้ามาด้วย งง ไหม
John Cooper Works เนี่ยมันคือตัวท็อปเลยนะตัวแรงที่สุดเลยนะ
ตัวท็อปเลย ตัวท็อปเลยฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดล้อ ชุดเบาะ
ครับ
เราใส่ John Cooper Works Package มาให้ แล้วเราไม่ได้ปรับราคาเพิ่มขึ้นเลยจาก S High Trim เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยตอบสนองตอบโจทย์ลูกค้ามินิแฟนๆมินิที่ชอบมินิแน่ๆ
ตัวนี้
ครับ
มันอย่างไฟหน้านี่เห็นบอกตัวนี้ piano black ด้วย
Full LED ring นะครับ เป็น Full LED ring นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าชุดไฟชุดทุกอย่าง Welcome Light มาหมด มาหมดเหมือนปีที่แล้ว
คือเป็น LED เต็มเต็มรูปแบบ
เต็มเราไม่ได้ตัดอะไรออกเลยนะเราไม่ได้ตัดอะไรออกเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยถ้ามาดูตัวข้างๆนะคุณเต้ย
ครับนี่
โดยปกติตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Cooper S นะครับ
S ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยนี่น้องเข้ามาพอดีเลยนี่แฟนๆครับ ต่อไปเราจะทำ customization ขึ้นด้วย customization คืออะไรนะครับ คือการที่จะบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นของคุณเต้ยได้ หมายความว่าไง ต่อไปเนี่ยคุณเต้ยสามารถที่จะมีตัวนี้แปะเข้าไปเลยเป็นแปะเข้าไปเลยครับว่า
เป็นแบชเนี่ยนะ
ชื่อเต้ย
ตัว limited ที่ทำได้
Limited ทำได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
ตัวอื่นทำได้ไหม
โต๊ะอื่นยังไม่ให้ทำเราทำที่ตัวนี้ก่อนเลย
ไม่ให้ทำ
เพราะฉะนั้นใน 20 คันที่เราเปิดขายออนไลน์เท่านั้นนะฮะ รถคันนี้จะเป็นของคุณคนเดียวเลย เป็นครั้งแรกเลยกับ
ครับ
3D Printing ที่เราสั่งเข้ามานะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถส่งชื่อเข้ามาในผ่านระบบออนไลน์ได้
ก็คือตอนที่เราจอง
ใช่ตอนที่เราจอง
ถึงแม้ว่าเราไม่ใส่ชื่อตัวนี้ก็มีให้เลือก5สีด้วย
ใช่เรามีให้เลือก 5 สี
ก็เป็นตัวแรกอีกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ก็เป็นตัวแรกเหมือนกัน
ที่ใส่5 สี
ที่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้ได้อีกเพราะฉะนั้นถึงจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการตลาดมันต้องตอบโจทย์ลูกค้า individual ได้เลย ลูกค้ารายเฉพาะบุคคล ต้องการความอะไรที่เป็นของตัวเองอะนะครับ
ชัดเจน ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเรียกได้ว่าเฮ้ยเนี่ยรถของข้าพเจ้า นี่อย่างที่ผมบอก นี่คือ John Cooper Works Package เป็น
มันเป็น John Cooper Works นะ
John Cooper Works นะครับขอบ 17 เฉพาะรุ่นนี้
มันเป็นครั้งแรกใช่ไหมพี่ที่เอาชุดแต่งของ John Cooper Works มาใส่ในรุ่นปกติ
ใช่มาแต่งตรงนี้ใส่เพิ่มเข้าไปอีกใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมในแต่ในรุ่นของ S
ใช่
Ice Blue Edition ตัวนี้เนี่ยจะมีเฉพาะ Cooper S
Cooper S Cooper S เท่านั้นไม่มี Cooper
เท่านั้น ใช่ไหมครับทั้ง3ประตูทั้ง5 ประตู
ใช่นะครับตัว5ประตูมี Cooper S เท่านั้น ใช่ครับ
197 แรงม้า 280นิวตันเมตรในเครื่องมันนะครับนอกจากความเด่นตรงนี้มีอะไรอีกครับพี่
ครับ ด้านในครับด้านในเรามาดูด้าน
ด้านใน
นี่ก่อนเลยฮะ
ครับ
แฟนๆมินิดูนี่ดูนี่คอนโซลที่มีสีเพลินว่าตอนนี้มันสว่างนะครับ สีมันจะมีการเรืองแสงได้ถึง 12 สี สามารถที่จะเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆ
มันเป็นลายธงชาติใช่ไหมพี่ตรงนั้น
ใช่เป็นลายธงชาติอังกฤษถ้าดูดีๆ นี่ถึงบ่งบอกถึงความเป็นอังกฤษมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
เจ้าตัวนี้เนี่ย
ครับ
มันต่างจากตัวปกติยังไงภายในเนี่ย
ก็อย่างเช่นที่บอก
มีเรืองแสงตรงนั้นโอเค
นะมีการเรืองแสงนะครับ ระบบมีดูสิ
เฮ้ย John Cooper Works มาอยู่ตรงพวงมาลัยด้วยอ่ะ
John Cooper Works ติดมาหมดเลย มีทั้งชุดเลยฮะ ภายในภายนอก
ริมแดงนี่ด้วย
มีริมแดงของ John Cooper Works นะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆมินิถ้ารู้จัก John Cooper จริงๆ นี่คือ signature
เบาะด้วยนี่
เบาะดูเบาะดูเบาะดูเบาะเบาะ John Cooper Works
เนี่ย เบาะยังเป็น John Cooper Works เลยอ่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราใส่ full option มาเต็มของ John Cooper Works เลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ปรับราคาด้วย
เฮ้ยตรงนี้มันไอ้นี่ด้วยใช่ไหมท
นะครับ มี armrest มีที่วางชาร์จ
ี่ชาร์จ
wireless มือถือสามารถที่จะวางมือถือลงไปชาร์จเลยครับไม่ต้องมานั่งเสียบนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น
คล่องตัวมากขึ้น
ในขณะที่มือถือก็ถูกชาร์จไปด้วย
การเชื่อมต่อพี่
นะครับ ก็ ยังเชื่อมต่อ
MINI Connect เป็นไง
ยังมีระบบ Mini Connected อยู่นะครับ
มี Navigator ด้วยครับ
มี Navigator แล้วก็มีตัว Mini Connected นะครับ ที่จะบอกถึงหลาย ๆ อย่างเลย คุณสามารถที่จะต่อ Minimalism บอกได้เลยว่ารถคุณปล่อย
ครับ
CO2 ไปเท่าไหร่ หรืออะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็
เข้าศูนย์ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ in the future มันสามารถที่จะมี Service Concierge คล้าย ๆ BMW ได้เลย คุณกดปุ่มเนี่ยคุณโทร
โอเค
คุณคุยกับ Concierge ได้เลยว่าคุณอยากจะไปไหน เดี๋ยวเขาจะส่ง map ของสถานที่ที่คุณไปเข้ามาในรถเลย
เข้ามาในนี้ อ๋อ
ใช่ครับ ก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยเรียกว่าไม่ขาดตอนแล้วก็คุณสามารถเอามือไม่ต้องละสายตาอะไรเลย แค่กดปุ่มบอกว่า โอเค อยากจะไปร้านอาหารฝรั่งเศสแถวนี้เดี๋ยวเขาจะขี่เข้ามาให้
ครับ มี concierge ให้
ใช่มี concierge service ให้ รถมีปัญหาที่ไหนบอก
สุดยอด
concierge เดี๋ยวจะส่ง mobility service มาให้ นี่ก็คือระบบรองรับ Mini Connected
โอเค
นะครับ
อุ้ยมีแบบข้างๆเป็นจอห์น
ใช่มีแบบข้างๆของ John Cooper Works
คูเปอร์เวิร์กทำไมเราเอาชุดจอห์นคูเปอร์เวิร์กมาใส่ในตัว
นะครับ ด้านนู้นก็มี
Edition ตัวนี้ล่ะพี่
เราอยากให้มันเป็นตัวท็อปไง แล้วมันเป็นตัวแรง และที่สำคัญมันมี limited edition แค่ 20 คันเท่านั้น และที่สำคัญแฟนๆครับ อยากสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะ
ใช่เพราะเมื่อกี้เน้นเลย
mini.co.th หรือ minionlinesale.com
ตอนเราทำคลิปเนี่ยครับท่านผู้ชมเปิดตัวไปตอนบ่ายสองนะครับบ่ายสองเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเปิดตัวบนเวทีเลยกดเปิดจองไปแล้ว3คัน
ง่าย ครับ ครับ จองไปแล้ว 3 คันเนี่ยจองไปแล้ว 3คัน
เนี่ยใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งหายไปแล้ว3 คัน
3 คัน คือต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้สีนี้เป็นสีที่ลูกค้าต้องการมานานแล้ว
มันมีเอกลักษณ์ของมันนะพี่เนาะ
ใช่มันเป็นเอกลักษณ์ของมัน แล้วด้วยการที่เราใส่ตัวท็อป ใส่ออปชั่นเข้าไป ใส่ John Cooper Package เข้าไป
ครับ
ไม่ปรับราคา เรียกได้ว่าสุดยอดแล้ว
ราคาตอนนี้ถ้าเป็นตัว Hatch
ครับ ถ้าเป็นแฮช3ประตูจะอยู่ที่ 2.88 ล้าน
2.88 ล้านถ้าตัว 5 ประตู
ครับ ถ้าตัว 5 ประตูจะเป็น 2.92 ล้าน
มันก็คือเจ้าตัว High Trim
ครับ ใช่คือ S High Trim
ก็คือตัว
ของรุ่นปัจจุบัน
Mini High Trim นั่นเอง Cooper S ตัวนั้น
ใช่ใช่ ใช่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 
ราคาเดิมแต่ชุดแต่งเพียบเลย
ชุดแต่งเพียบเลยสีใหม่
ได้ความเป็น limited ของตัวเองด้วย
ใช่ สีใหม่ แป๊บเดียวผมว่าไปหมดแน่นะนี่คือความพิเศษของมัน
เดี๋ยวเรา
เพราะว่าเรามองแล้วว่านี่คือ 60 ปีที่เราอยากจะตอบแทนแฟนๆมินิ
โอเค
นะครับ นี่ก็คือหนึ่งในสินค้าที่ออกมาแล้วตอบโจทย์มินิแน่นอน แล้วยิ่งถ้าออกในเดือนนี้นะ 10 คู่ ถ้าคุณโชคดี ไปเที่ยวมินิลอนดอนกับผม
มีชิงอี ก10 คู่
พาไปเที่ยวลอนดอนอีกไปชมโรงงานมินิ ออกฟอร์ด
เยอะมาก
เยอะไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับว่ากิจกรรมมินิ 60 ปีในปีนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับผม
2 และนี่ครับด้านหลังผมกับพี่ปีชาครับเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวที่ร้อนแรงที่สุดคือเจ้ารุ่น 3 ประตูหรือรุ่น Hatch นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยว่าในปีนี้นะครับซึ่งเป็นปีที่ครบรอบ 60 ปีของมินิ
ครับ
ในโลกนี้เลยนะครับในมินิประเทศไทยเองก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับเขาต้องจัดกิจกรรมอะไรเพื่อมันตอบสนองแฟนๆมินิและคนที่รักชอบมินิถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเจ้าของมินิก็ตาม
ครับ ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับในปีนี้นะครับนอกจากการนำเจ้าตัวสี
ใช่
Ice Blue
Edition มาแล้ว
Edition มาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะฮะ เตรียมรอพบกับมินิรุ่น 60 ปี หรือ 60 Edition ได้นะครับเราจะมานำมาเปิดตัวในงาน Bangkok International Motor Show ปลายเดือนมีนาปลายเดือนหน้านี้เองนะครับแฟนๆ
ปลายเดือนมีนาคมนี้ ครับผม
คอยติดตามให้ดีครับ ถ้าไปงาน Motor Show เจอแน่ครับ กับงานกับตัวมินิ 60 ปี Edition นะครับ ตัวนั้นเป็นตัวที่พิเศษ
ตัวนั้นน่ะ เขียวสวยๆเลยล่ะ
เขียวสวยๆเลยนะครับ ตัวนั้นเนี่ยเป็นกิจกรรมแรกๆเลย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยง่ายๆเลยอย่างเดือนนี้เดือนอะไร
เดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์
เดือนวาเลนไทน์เรายังมีแคมเปญ 60 ปีก็คือ 60 เดือน ประกันภัย
ครับ
60 เดือน ให้กับเฉพาะบางรุ่น ให้กับเฉพาะบางรุ่น
มีรุ่นไหนบ้างพี่เอาแบบ
เป็นรุ่น Cooper D นะครับแต่ตัวนี้อาจจะยังไม่รวม
คร่าวๆคูเปอร์ ตัวนี้ไม่รวมอ๋อตัวนี้ไม่รวมเพราะตัวนี้มันใหม่มาก
ตัวนี้อาจจะไม่รวม นะครับใช่ตัวนี้มันใหม่มากนะครับได้
แต่ 60 เดือนเนี่ยนะครับที่แถมประกัน
ครับ
60 เดือนหรือ 5 ปีเนี่ยก็คือเป็นรุ่นธรรมดา
ใช่ ใช่เป็นรุ่นธรรมดานะครับใช่ครับแล้วก็เรายังมีกิจกรรมต่อเนื่องมาอีก
เป็นรุ่นคูเปอร์ธรรมดา
โดยเฉพาะกิจกรรมที่หลาย
ครับ
ๆ คนรอคอยตั้งแต่ปีที่แล้ว ที่เราประสบความสำเร็จมาก John Cooper Works Track Day
ปีที่แล้วบุรีรัมย์
โอ้โหคนแย่
ขับกันสะบัดทันแหลก
งจองการทางออนผ่านทางออนไลน์เยอะมาก
ต้องบอกครับท่านผู้ชมว่าปีที่แล้วขับสนุกมากผมไปขับมากับพี่ปัญญา
ภายใน 5วันเต็มแล้วอ่ะ
เราขับรถทุกรุ่นของมินินะครับมาเป็นขบวนเลยนะครับมาตั้งแต่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Cooper S ตอนนั้นเปิด
ใช่ครับ John Cooper Works Convertible ตัวเปิดประทุนด้วยนะครับที่สนามบุรีรัมย์ช้าง
John Cooper Works ตัวเปิดประทุนด้วยที่สนาม ช้าง
International Circuit นะครับ ซึ่ง ปีนี้เรากลับมาแน่นอนนะครับ กับสนามช้าง International Circuit นะครับ ช่วงระหว่างวันที่2ถึง4สิงหานะครับ ปีนี้พิเศษกว่าเดิมด้วย คือ ปีที่แล้วขับเฉพาะกลางวันใช่ไหม
กลางวันผมจำได้ขับทั้งวันเลย
มีคนบอกว่าคุณจิมมี่ทำไมไม่ขับกลางคืน ปีนี้จัดกลางคืน
กลางวันจัดไหม
จัดด้วยสิ
อ๋อ <laughs> นึกว่าไม่จัดกลางวันละ
จัดทั้งกลางวันกลางคืนเลย
กลางวันกลางคืนเลยมี
ใช่ครับ
night track ด้วย
มี night track ด้วย พิเศษไหม
แต่ต้องบอกจริงครับว่าเป็นกิจกรรมที่ขับรถสนุกมากนะครับว่าปีที่แล้วผมไปแล้วปีนี้เนี่ยถ้าผมมีโอกาสนะครับก็จะทำวิดีโอออกมานะครับมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเขาขับกันยังไงเขาขับโหดกันแบบไหนแล้วเจ้า
ใช่ ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
performance ของมินิเนี่ย
เป็นยังไง
มันทำได้จริง
เล็กๆ go-kart feeling คืออะไร ได้สัมผัสกันที่นั่นแน่ๆ
มันขับสนุกจริง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ JCW ก็ขับดี JCW นี่มันเป็นตัวท็อปอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เชื่อไหมครับว่ารุ่นธรรมดารุ่นเครื่องยนต์ธรรมดา 1,500 ซีซีธรรมดาเนี่ยมันก็ขับสนุก
ใช่ครับ
ไม่น้อยทีเดียวใช่ไหมครับอะไรบ้างปีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอีกหนึ่งงานที่ยังพลาดไม่ได้เลย
ครับ
งานรวมพลคนรักมินิ
เขามีทุกปีนะ
คืออะไรคืองาน Mini Thailand United
ครับ
เราจะรวมพลไม่ว่าจะเป็นคนรักมินิคลาสสิกหรือ New Mini ที่เป็นทรงแบบนี้แล้ว หรือไม่มีมินิก็มาร่วมงานได้ที่อยากจะมาดูมาได้มาได้อยากจะมาชมมินิหลาย
ผมไม่มีมินิผมไปได้ไหม ไปได้เลย
ๆ รุ่นสีสันของมินิมันมีอะไรบ้างทำไมบางคนแต่งสีหลังคาแบบนี้ทำไมใส่หูช้างแบบนี้
ครับ
นี่แหละความเป็นมินิมันมีเอกลักษณ์นะครับลูกค้าแต่ละคน
แล้วเขามีเมื่อไหร่
เรายังอุบไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะจัดกิจกรรมนี้ตลอดทั้งปี อาจจะ Q3 หรือ Q4
ปลายปี
ประมาณครึ่งปีหลัง
ก็แปลว่ากิจกรรม 60 ปีของมินิปีนี้เนี่ยมัน
มีทั้งปี
มีกิจกรรมมาเรื่อยๆ
มีกิจกรรมทั้งปี ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วมันมีstory มันมีเรื่องราวเยอะจริง ๆ อย่างเช่นว่าแค่เราจะพาลูกค้าผู้โชคดีที่จะจองรถภายในเดือนนี้ไปเที่ยว Oxford Plant เนี่ย แค่นี้เนี่ยลูกค้าก็ตื่นเต้นแล้วเพราะว่า
ก็ตื่นเต้นแล้วนะ
มีกี่โรงงานที่คุณจะได้เห็นต้นกำเนิดของสินค้านั้นๆนี่คือต้นกำเนิดของมินิจริง
ครับ
ๆเลย
นี่คือใครโชคดีไปฟรีๆเลย
ได้ไปที่ Oxford Plant 10 คู่หรือ
10 คู่
20 ท่านนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเสียตังค์อะไรเพิ่มเลยมินิจัดการให้หมดนะครับถ้าท่านโชคดีจริงๆ เป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่เราจับฉลากขึ้นมาได้ท่านไปกับเราเลย
อันนี้คือทุกรุ่นใช่ไหม
ทุกรุ่น
ที่ซื้อในเดือนนี้
รุ่นที่ซื้อในเดือนกุมภานี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรายังดูอีกงานหนึ่งคือFestival of Speed ที่ Goodwood
ที่กูดบูด
ใช่ ตรงเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่มีมอเตอร์สปอร์ตอีเวนต์นะครับ แล้วเราดูแล้วเนี่ย เมืองนอกบอกผมกระซิบมาแล้วว่ามีมินิรุ่นพิเศษไปเปิดตัวที่นั่น แต่เป็นรุ่นอะไรติดตามกันดีๆครับ
ก็ไปเปิดตัวที่นู่นแล้วเมืองไทยก็ต้องมาแน่นอนละ
ไปเปิดตัวที่นู่น แน่นอนแน่นอน
ใช่ไหมครับ
แน่นอน
และนี่ครับแค่ต้นปีนะครับ
ครับ
ทางมินิเนี่ยก็จัดเต็มไปแล้วกับกิจกรรมสำหรับเจ้า
ครับ
Ice Blue Edition ตัวนี้
Ice Blue Edition ครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใครๆที่เป็นแฟนมินินะครับ ก็รอติดตามดูนะครับว่าเขาจะมีอะไรมาอีกแต่อย่าลืมครับ ถ้าจะจองตัวนี้ผ่าน www
mini.co.th หรือ mini online sale sale มี s นะครับ .com
ซื้อผ่านออนไลน์เท่านั้น 3 คันผ่านไปแล้ว
ครับผม
ผมไม่รู้ว่าพูดตอนนี้ไปที่คันที่ 4 หรือเปล่านะครับ
ครับผม
ก็ต้อง รอลุ้นกันดูนะครับใครชอบเข้าไปซื้อที่ออนไลน์ครับ
ครับ
แล้ววันนี้ครับ
ครับ
autolifethailand หมดเวลาไปแต่เพียงเท่านี้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จิมมี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเต้ยขอบคุณครับแฟนๆมินิครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ครับ ผมดิทิทุปฐมขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ